สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับระบบห้ามล้อหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกกันว่าระบบเบรก ซึ่งเดี๋ยวในคลิปเนี้ยครูจะมีกรณีศึกษาให้ท่านดูเนี่ยนะครับอยู่3กรณีนะครับ โดยกรณีแรกหรือเคสแรกเนี่ยคันเนี้ยเป็นรถ GPX Demon 125 ที่ครูทำคลิปไปก่อนหน้านี้ นะครับ เมื่อวานนะครับคือครูมาตรวจสอบแล้วเนี่ยรถของเขาเนี่ย ผ้าเบรกเนี่ยมันสึกไปแค่ฝั่งเดียวเดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูนะครับ กลับมารับชมมันต่อนะครับพอดีเดินไปหาผ้าเบรกเก่าให้ดูนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า <coughs> ผ้าเบรกของเขาเนี่ยสองแผ่นเนี่ย แผ่นเนี้ยจะไม่มีร่องเลยหมดละนะครับส่วนแผ่นเนี้ย ยังมีร่องยังหนาอยู่เลยนะครับ ถ้าในกรณีเราไปเปลี่ยนผ้าเบรกครูก็ไม่ได้บอกว่าทุกร้านเขาแย่นะช่างที่เขาฝีมือดีเขารับผิดชอบก็มี นะครับบางร้านเนี่ยเขาก็จะต้องทำไมครับถอดขาคาลิปเปอร์มาล้างทำความสะอาดให้ แต่บางร้านบางช่างเนี่ยก็คือเปลี่ยนผ้าเบรกก็แค่ทำไมครับดันลูกสูบคาลิปเปอร์เบรกถอยหลังแล้วก็ใส่ผ้าเบรกแผ่นใหม่เข้าไปให้ หรือผ้าเบรกชุดใหม่เข้าไปให้ปัญหาก็อยู่เหมือนเดิมครับ ฝั่งเนี้ย ฝั่งที่ผ้าเบรกหมดเนี่ย คือฝั่งที่อยู่ทางด้านลูกสูบ ส่วนฝั่งเนี้ย คือฝั่งที่อยู่ตรงข้ามลูกสูบ นะคนละฝั่งกัน ทำไมรถคันเนี้ยถึงเป็นอย่างนี้หลายๆท่านก็ทราบอยู่นะครับ คันเนี้ยขาคาลิปเปอร์ข้างเนี้ยมันติดตาย ข้างนี้ไม่ติดเพราะข้างนี้มันเป็นยางสลักมันไม่ได้โดนกับตัวเรือนคาลิปเปอร์มันอยู่กับยางกันฝุ่น ส่วนข้างเนี้ย ตัวสลักเนี่ยมันจะสวมอยู่กับตัวเรือนคาลิปเปอร์ เมื่อวานตอนโจถอดผ้าเบรกออกมาแล้วมาให้ครูดูเนี่ยเพราะมองจากข้างนอกก็คือก็เห็นอยู่แล้วผ้าเบรกมันหมดข้างหนึ่งมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ พอถอดออกมาเสร็จปุ๊บผ้าเบรกมันร่วงลงมาแล้วครูก็มาขยับตัวเรือนเนี่ย มันขยับไม่ได้เลย นะครับ พอมันขยับไม่ได้เสร็จคือครูก็มาหาสาเหตุนะครับคือครูคลายสลักข้างนี้ออกไปนะครับมันถอดคล้ายๆกับปั๊มเบรกหลังของโซนิก นะครูถอดไอ้สลักตัวนี้ออกปกติเนี่ยมันจะต้องขยับตัวเรือนปั๊มเนี่ยไปข้างหน้าอย่างนี้ได้แล้วก็เอาผ้าเบรกแผ่นใหม่มาใส่อะไรก็ว่าไป แต่ปรากฏว่าไอ้เบรกล้อหลังเนี่ยของ GPX คันเนี่ยขยับไม่ได้ นะ ครูก็เลยหา ไขควงมางัดซึ่งเวลางัดครูก็ไม่ได้งัดแบบส่งเดชงัดเขาเป็นรอยนะหาจุดที่จะงัด ขนาดไขควง6นิ้วอ่ะยังงัดเนี่ยยังไม่ขยับครูเลยต้องไปเอาไขควง12นิ้วอ่ะมางัดแล้วมันจะงัดไปได้แค่นิดเดียวคือแทบจะติดตายเลย นะทีนี้ก็ต้องเริ่มขั้นตอนต่อไปก็คือครูก็หาไม้นะครับมาวางแล้วก็ค้อนตอกให้มันขยับลงแล้วก็ตอกส่งขึ้นเนี่ย ทำอยู่อย่างเงี้ยประมาณเกือบ20นาที แล้วในขณะที่ตอกลงตอกขึ้น ครูก็จะวางลูกศิษย์อีกคนหนึ่งวานตีเนี่ยเอาไม้เนี่ยส่งมันเป็นล้อแม็กมันมีช่องว่างเอาไม้เนี่ยค่อยๆส่งออกมาเกือบ20นาทีครับกว่าจะเอาไอ้ตัวเรือนคาลิปเปอร์เนี่ยออกจากขาได้ เพราะว่าตัวเนี้ย ตรงสลักตรงจุดเนี้ยมันติดตายเมื่อวานออกมาสลักผุสนิมแดงเถือกเลย ตอนเย็นเจ้าของรถมาเข้าห้องน้ำครูกับโจมาอธิบายให้แกฟังแกบอกว่า มันติดตายได้ยังไงรถก็ไม่ค่อยได้ใช้รถก็ไม่ได้ล้างรถก็ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเล ครูไม่รู้หรอกนะครับแต่ที่แน่ๆเมื่อวานลูกศิษย์เกือบ10คนเนี่ยมาช่วยครูทำตรงเนี้ยมาดูนะฮะว่าแก้ไขปัญหาอย่างไรเนี่ยเกือบ20นาที เพราะนั้นในเคสที่1สลักขาคาลิปเปอร์ติดตาย นะครับเลยทำให้ลูกสูบเนี่ย มันสึกหรอเฉพาะฝั่งที่อยู่กับด้านไอ้ผ้าเบรกนะผ้าเบรกสึกเนี่ย ฝั่งลูกสูบสึกแค่ฝั่งเดียวเพราะลูกสูบมันดันออกได้แต่ตัวเรือนคาลิปเปอร์เนี่ยมันขยับไม่ได้ อันนี้คือกรณีที่1ทีนี้ไปดูกรณีที่2เคสที่2อันนี้คือครูบอกไปแล้วนะครับคำเนี้ย นะ ล้อหน้า อันนี้ก็น่าจะอันเดียวกันนะครับ คาลิปเปอร์เบรกติดตาย เสริมสินพิพัฒน์ วานเอากดให้ท้ายรถมันลอย ให้ล้อหน้ามันลอยให้ครูหน่อย พี่ปุ้ยหมุนล้อนะครับ
กดเลยนะครับ
ตะแคงรถให้ล้อหน้ามันลอย พี่ปุ้ยไปอยู่ฝั่งนู้นเพราะพี่ปุ้ยบังครับ
เอายัง
ให้ล้อหน้ามันลอยดูนะเนี่ย
อืดฝืดจาน หมุนไม่ไป อืด อืด
นี่กรณีที่2ซึ่งครูบอกไปตั้งแต่คลิปแรกแล้วของ GPX ใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาทำไมครับแก้ไข ซึ่งล้อหน้าของ GPX เนี่ยผ้าเบรกไม่หมดนะครับผ้าเบรกหนาปึกเลยแต่หมุนไม่ไปฝืดมากเลยนะครับ ส่วนล้อหลัง หมุนคล่องนะทีแรกแต่ทำไมครับผ้าเบรก2แผ่นสึกไม่เท่ากันอันนี้ล้อหลังแก้ไปแล้วนะครับ ทีนี้ไปดูเคสที่3กรณีที่3ครับเดี๋ยวครูหยุดวิดีโอนะระหว่างพาท่านเดินไปชมนะครับ เคสที่3นะครับอันนี้เป็นรถ Honda Wave 100S มาเมื่อเช้านะครับนะเนี่ยสภาพเนี่ยมาอย่างเนี้ย นะครับแล้วพอดีครูสอนทฤษฎีอยู่ครูก็เลยยังไม่ได้เดินมาดูมาวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากอะไร พอช่วงพักเบรก 10:30 ครูก็เลยเดินมาดูนะครับก็พี่ปุ้ยกับโจกับเจ้าของรถก็รู้จักกันอยู่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยเบรกมันหายมันอยู่ลักษณะอย่างนี้ มันเกิดจากอะไร นะครับ อันนี้คือเราคลายไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าครูมาอะไรนะมาสร้างภาพทำคอนเทนต์ทำอะไรเปล่าไม่ใช่นะครับเสียเวลากับชีวิตที่มาทำคอนเทนต์แบบนั้นนะครับ ตัวสลักร้อยผ้าเบรกพี่ปุ้ยนั่งดูกล้องมาให้ด้วย
ครับจ้ะ
สลักร้อยผ้าเบรกยังอยู่ไม่ได้หลุดหายนะเพราะตอนที่แรกมาครูถามสลักมันอยู่เปล่าสลักมันอยู่
อยู่ค่ะ
อุปกรณ์อยู่ครบหมดเลยนะครับไม่มีอะไรหายแต่ทำไมผ้าเบรกแผ่นนี้มันถึงหลุดออกมา ของคันเนี้ย จะเป็นเหมือนกับของ GPX ล้อหลัง GPX คือ สลักขาคาลิปเปอร์เนี่ยกับตัวเรือนคาลิปเปอร์เนี่ยติดตายครับ ติดตายพอมันติดตายก็หมายความว่าปกติเนี่ยไอ้ผ้าเบรกแผ่นในที่อยู่กับลูกสูบตรงเขี้ยวมันเนี่ย มันจะต้องพิงอยู่กับตัวนี่ใช่ไหมครับขาคาลิปเปอร์
ชัดอย่างนิดนึงทางนี้นึงเห็นแล้วครับ
นะอยู่ตรงนี้นะตรงที่นิ้วก้อยครูชี้อยู่ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นพอเวลาเราใช้งานไปผ้าเบรกสองฝั่งมันสึกใช่ป่ะครับลูกสูบคาลิปเปอร์สองลูกจะทำไมครับ
ดันออกมา
ดันออกมา พอดันออกมาถ้าระบบมันปกติไอตัวเรือนคาลิปเปอร์จะทำไมครับ
ขยับถอย
ขยับถอยครับใช่ไหมขยับมาแล้วกันใช้คำว่าขยับ ขยับไปเพื่อให้ขาผ้าเบรกตรงเนี้ยยังคงค้างอยู่กับตรงตัว ขาสลักคาลิปเปอร์ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
แต่เนื่องจากคันเนี้ยมันติดตาย พอมันติดตายตัวเรือนคาลิปเปอร์มันไม่ขยับมันไม่สไลด์ลูกสูบมันก็ทำไมครับ
ดันออกมาเรื่อย
ดันดันดันผ้าเบรกออกมาดันจนกระทั่งไอ้ผ้าเบรกตรงเนี้ย มันหลุดจากตรงเนี้ย เนี่ยที่มันจุดจะอยู่ตรงนี้มันหลุด
หลุดออกมาแล้ว
พอมันหลุดปุ๊บมันก็ทำไมครับ ห้อยล่องแล่งอยู่อย่างนี้เลย ท่านผู้ชมก็ลองคิดต่อนะครับว่า ไอเนี่ย มันเป็นรถพ่วงข้างขายของ ก็ขับกันอยู่ 20-30 ใช่ไหมฮะ เบรกหน้าขับมาผ้าเบรกมันหลุดเวลาบีบเบรกก็ว่าวใช่ป่ะครับก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมันเป็นรถวัยรุ่นล่ะครับ มันบิดกันเป็นร้อยอ่ะ
ล็อก
นะแล้วบางคันเนี่ยก็ เบรกหลังก็ไม่ใช้ใช่ป่ะครับจากก้านเบรกไปแปลงใส่เป็นสลิงเป็นสายเบรกอ่ะ แล้วซัดมา100 กว่าแล้วมั่นใจเหลือเกินว่าเบรกตัวเองเอาอยู่ใช่ไหมครับเกิดมันเป็นจังหวะคาวซวยครับเบรกมันล่วงลงมาเนี่ยเราไม่รู้อะครับ ซัดมา100 กว่า ข้างหน้ารถเบนซ์ป้ายแดงเขาเบรกอะครับคุณก็กำเบรกนะครับพี่ปุ้ยบีบเบรกดูนะครับบีบเบรก
วือ
เนี่ย พี่ปุ้ยบีบเบรกบีบให้สุดเลยครับบีบจนสุดเลยบีบทีเดียวครับบีบทีเดียว
อ๋อ ปึ๊บ
เนี่ย
มันไหลออกมาแล้วนะ
ลูกสูบมันไหลออกมาแต่ผ้าเบรก2 แผ่นมันเป็นหนีบกับจานไหมครับ
ไม่
ไม่หนีบครับตูมท้ายรถเบนซ์ป้ายแดงครับ
มันไปงัด
เรียกประกันชั้นหนึ่งมาเคลมครับ กันชนทำสีท้ายฝากระโปรงท้ายนี่ครูสมมุติราคานะ 150,000 เป็นไงฮะ ไก่ที่เวลาเราไปเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วบางคนบางร้านบางช่างก็แค่ทำไมครับ ถอยหลังลูกสูบคาลิปเปอร์เบรกกลับ เอาผ้าเบรกชุดใหม่คู่ใหม่ทำไมครับใส่ให้แล้วก็เบรก โอ้ยช่างร้านนี้เก่งครับเขาทำแค่5 นาทีเบรกก็ใช้ได้ มาที่โรงเรียนโรงเรียนต้องมาทำไมครับมานั่งขัดลูกสูบให้มี2 ลูกก็ต้องขัด2 ลูก ต้องมาทำไมครับถอดขาคาลิปเปอร์เบรกมาทำความสะอาดให้ ประกอบกับก็ทาจาระบีให้แล้วก็ไม่ได้เอาจาระบีตาตุ๊กเข้น้อยจาระบีสิงโตเหยียบลูกโลกจาระบีใส่ลูกปืนล้อมา ใช้จาระบีเฉพาะจุดที่เขาเรียกว่าจาระบีทากระบอกเบรกหรือระบบเบรกทาให้ คนไม่รู้จริงไม่เข้าใจข้างนอกก็จะบอกว่ามาโรงเรียนเสียเวลายุ่งยากวุ่นวายทำร้านลุงปุ้ยดีกว่า3 นาทีก็ใช้ได้ ก็เนี่ยคือตัวอย่างเนี่ยครับ
ตึกเลย
บางอย่างเวลาเรา service เราเปลี่ยนเนี่ยมันต้องยอมเสียเวลาให้ช่างเขาตรวจสอบ นะซึ่งมันมาที่แรกเนี่ยมันตายนะครับขยับไม่ได้เลยนะครับ นะก็คือส่วนหนึ่งคือเกิดจากการใช้งานตามอายุเกิดจากลูกยางมันบวม แล้วลูกยาง2 ลูกเนี่ย เคยไปเบิกให้ยามาฮ่ามิโอ
ใช่อาจารย์
ลูกยางแท้2 ลูกเนี่ย มูลค่าเกิน500ใช่ป่ะครับ
สองงานเกือบพันนะ
2 อันเกือบพันมั้งที่พี่ปุ้ยไปเบิกคุณจะบอกว่าบ้าไปแล้วเหรอทำไมไม่ซื้อชุดซ่อมมาเปลี่ยนก็เจ้าของเขาอยากจะได้เฉพาะลูกยางเนี่ยครับมันขาดเขาจะเอาของแท้ครับ
แพ้ด้วย
ท่านจะได้เข้าใจนะครับ เพราะบางทีเนี่ยท่านไปบอกว่าช่างไอ้นี่มันเปื่อยใช่เปล่าช่างอะไรนะจัดเต็มเลย ช่างก็จัดเต็มมาให้เลยเบิกของแท้พอเห็นไอ้ลูกยางสองลูกนี้ในใบเสร็จครูสมมุติราคานะ800ท่านก็ไม่เคยไปซื้อของท่านก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ของแท้มูลค่ามันเท่าไหร่ ก็เอาช่างเอาครูไปด่าข้างนอกใช่ไหมครับโอ้ยแม่งโกงแพง ก็มันลูกละหลายร้อยนะครับในขณะที่ชุดซ่อมอ่ะมียางกันฝุ่นมีโอลิงมีซีลมาให้ราคาแค่หลักสิบไปลายๆครับ แต่เจ้าของเป็นคนสั่งเองว่าแท้ แล้วมูลค่าสินค้าก็ไม่ได้บอกเท่ากันทุกยี่ห้อถึงแม้จะเป็นสินค้าที่อยู่จุดเดียวกันทำหน้าที่เหมือนกันแต่ต่างยี่ห้อต่างรุ่นมูลค่าไม่เท่ากัน นั้นเนี่ยแค่เบรกเนี่ยเห็นไหมครับยังมีปัญหาเลยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวคันเนี่ยเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาก็คือ ถอดขาลิปเปอร์มาล้างทำความสะอาด ส่วนถอดมาแล้วเนี่ยยางมันบวมเนี่ยคือต้องเข้าใจนะมันตามอายุส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากบางร้านเอาจาระบีที่ใส่ลูกปืนล้อมาทำไมครับมาใส่ที่โรงเรียนครูนั่งยันนอนยันและยืนยันว่า ไม่เคยสอนนักเรียนให้เอาจาระบีลูกปืนล้อมาใส่โรงเรียนครับมีจาระบีทาระบบเบรกให้โดยเฉพาะ นะฮะ จะได้ความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องว่าระบบเบรกมันสำคัญแค่ไหน คุณจะขับรถช้าขับรถเร็วอย่างไรเมื่อรถเคลื่อนที่แล้วเนี่ย เวลาคุณจะชะลอรถหรือหยุดรถคุณก็ต้องใช้อะไรครับเบรกมอเตอร์ไซค์ ไม่ใช่จักรยานสมัยเราเป็นเด็กนะครับ ที่เอารองเท้าอีแตะนันยางช้างดาวตาดาวเทียมเนี่ยเอาตีนรองเท้าแตะมาถูล้อหน้าตรงนี้แล้วเบรกอยู่ มันไม่ใช่ นะฮะอย่าเอาอนาคตและชีวิตตัวเองเนี่ย ฝากไว้กับเบรกที่มูลค่าแค่ไม่กี่บาท โอเคนะครับส่วนเดี๋ยว GPX ตอนรื้อล้อหน้าเบรกล้อหน้าครูไปทำคลิปให้ดูอีกทีนึง นะก็ขออนุญาตจบคลิปวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ